คนไข้เนี่ยมีบาง สอง บริเวณ บริเวณตรงนี้นะฮะ กับตัวตรงนี้ Combination Treatment ระหว่าง Nano Fat บวกกับการปลูก Long Hair นะฮะ เสริมการรักษาต่อด้วย FRM นะฮะ ครับ สวัสดีครับ หมอท๊อปนะครับ แพทย์อเมริกันบอร์ดด้านศัลยกรรมการปลูกย้ายเซลล์รากผมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราพามาดูเคสด้วยกันนะครับ เหมือนทุกๆวัน ก็ก่อนอื่นขออนุญาตขอบคุณคนไข้ก่อนนะครับ ที่ให้ความกรุณาให้เรามาแชร์เรื่องการแก้ไขปัญหาเรื่องเส้นผม วันนี้คนไข้มาจากสิงคโปร์นะฮะ I have to thank you my patient to allow us to share the experience for the hair loss โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราพามาดูด้วยกันนะฮะเคสนี้คนไข้เพศชายอายุ หกสิบเจ็ด ปีนะฮะ มาหาเราครั้งแรกเนี่ยผมบางบริเวณด้านหน้านะฮะ เราได้ทำการย้ายเซลล์รากผมด้วยเทคนิค Long Hair ไปแล้วหนึ่งครั้งนะฮะ ก็อันนี้ผมเอามาให้ดูนะฮะ หลังทำประมาณ เก้า เดือนนะฮะ ก็ผมขึ้นเป็น basic ที่จะต้องทำให้ได้ แล้วผมขึ้นเรียงไปเหมือนกับปลูกหรือไม่ปลูกดูไม่ออก ต้องทำให้เลียนแบบธรรมชาติ ผมจะไม่ได้ปลูกแน่นไป เหตุผลก็คือว่าคนไข้เนี่ยมีบางสองบริเวณ บริเวณตรงนี้นะฮะ กับตรงนี้ ถ้าเราไปใส่แน่นมันก็จะกลายเป็นแน่นเฉพาะตรงนี้ เคสนี้ผมให้ดูเป็นรีวิวนะฮะหลังทำท่อนที่สามนะฮะสำคัญที่สุดคือให้ผลลัพธ์อยู่กับคนไข้นานที่สุด วันนี้นัดคนไข้มาทำตัว fractional radio frequency micro needle เพื่อเสริมการรักษาให้ผมแน่นที่สุดเคสนี้นะฮะนอกจากว่าเราปลูกผมไปแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ตามมาดูที่พิเศษกว่านั้น โอเค ตามมาด้านนี้เลยฮะตากล้อง เราได้ทำการทำ nano fat นะฮะอันนี้คือก่อนรักษาด้วย nano fat อันนี้คือผมหลังการรักษา ถามหมอบอกว่าแล้วทำไมไม่ปลูกไปเลยทั้งสองบริเวณ ผมอธิบายไปในหลาย ๆ คลิปว่าการปลูกผมมันคือการย้ายเซลล์รากผมด้านหลังที่มีอยู่อย่างจำกัดเอามาใส่ด้านบน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้กราฟให้น้อยที่สุดจำเป็นที่สุดผลลัพธ์มากที่สุดแค่นี้เราได้ nano fat ไปนะฮะเป็น combination treatment ระหว่าง nano fat บวกกับการปลูก long hair นะฮะอันนี้ก็มาให้ดูresult หลังทำนะฮะว่าโอเค การที่เราใช้ nano fat เนี่ยในการกระตุ้นบวกกับการปลูกผมเนี่ยนี่คือผลลัพธ์จากคนไข้จริง ๆ วันนี้ก็มานัดเสริมการรักษาต่อด้วย FRM นะฮะ การปลูกผมผมสรุปในเคสนี้นะฮะผมบางบริเวณด้านหน้าอายุ หกสิบเจ็ด ไม่ใช่เป็นปัญหาที่จะปลูกได้ไม่ได้ ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายคนไข้ ความต้องการคนไข้ และความแข็งแรงของรากผมคนไข้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเอามาให้ดูแล้ว อันที่สองเราไม่จำเป็นต้องใช้เทคนิคเดียว ในการปลูกผมไม่มีเทคนิคไหนที่ดีที่สุดแต่ขึ้นอยู่กับคนไข้ สภาพผมเคสนี้เรา combine บวกกับ nano fat เพื่อให้ขึ้นมันหนาขึ้น และท่อนที่จะสำคัญที่สุดคือต้อง maintenance ผมไม่ได้พูดว่าผลลัพธ์มันจะอยู่ตลอดชีวิต แต่ให้อยู่นานที่สุดเรามารักษาความหนาของเส้นผมด้วยการกระตุ้นแค่นี้ไม่ได้ใช้ยาช่วยนะเป็นยาหยอดเดียว ยากินไม่จำเป็น ผมจะไม่ได้พูดรายละเอียดมากเพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป ก็ฝากเป็นรีวิว แล้วก็ข้อมูลต่างๆ ที่เราจะทำให้กับคนไข้เนี่ยเราจะตัดสินใจร่วมกัน และเลือกวิธีที่ดีที่สุดให้กับคนไข้ขอบคุณมากครับผม